สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด โมบายรันเจอร์นะครับ เล่นได้ทุกเซิร์ฟนะครับ ไปดูกันว่าต้องดาวน์โหลดยังไงบ้าง โอเคนะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วก็เลื่อนลงไปเลยนะครับ เลื่อนไปครับ เลื่อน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  นี่ครับ มันก็จะเจอหน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ผมโหลดแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่โหลดก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ อันต่อไปแล้วก็ มาดาวน์โหลดอะไรวะ นี่ครับที่มันเขียนไว้นี่ครับ GPU อะไรนี่ครับ ของผม ก็จะเป็นGPU Mali นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามือถือตัวเอง GPU อะไรก็ไปดูได้นะครับ
Nope.
นี่ครับแอปตัวนี้เลย นี่ครับ นี่ครับแอปนี้นะครับ ก็กดเข้าไปดูเลยครับ โอเคครับ มันก็จะเจอนี่ครับ ตัวนี้เลยครับ นี่ครับตัวนี้ครับของผม Mali G57 นะครับ ของทุกคนมันก็จะมี หลายรุ่นนะครับ ก็เข้าไปเช็คกันดูนะครับ ถ้าของใครเป็นของอะไรก็ดาวน์โหลดตามนี้เลยนะครับ ของผมก็เป็นGPU Mali นะครับ ถ้าใคร Mali ก็โหลดตามผมได้ครับ นี่ครับมันมีให้เลือกครับ พอกดเข้ามาหน้านี้มันก็จะมีตัว Lite กับตัวเต็มนะครับ ให้เลือกเอา นี่ครับ แต่ผมโหลดตัวเต็มนะครับ ผมโหลดเสร็จแล้ว ถ้าใครโหลดเสร็จแล้วก็ กดออกเลยครับ มาหน้านี้ได้เลย นี่ครับ ก็ต้องมีแอปนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง กดที่ดาวน์โหลด กดไป พอมาถึงหน้านี้แล้วก็กดนี่ครับ ตัวนี้ครับ ที่เราดาวน์โหลดมา กดหนึ่งครั้ง กดอันแรก นะครับ ก็รอมันนิดนึงนะครับ ต้องอัปเดตหรือไม่ กดอัปเดตนะครับ นี่ผมโหลดมาไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ให้โหลดมันก็จะให้ติดตั้งเลยครับ แต่ผมโหลดมาแล้วนี่ครับ กดเสร็จ แล้วก็กดมานี่ครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ ตรงที่ GPU Mali อะไรนี่ครับ ลืมให้ดูนะครับ ครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดอันนี้นะครับ ดาวน์โหลด กดไปเลยนะครับ แต่ว่าผมกดแล้วนะครับ พอใครกดเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ กดตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ แล้วก็กดอันแรกครับ สีเขียว แล้วก็กดที่ Android Android กดไปเลย กด Data นะครับ อันแรก แล้วก็กดวางเลยครับ แต่ผมวางแล้ว แค่นี้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ ก็เข้าไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า Let's go.